4 สิ่งที่ทุกคนควรทำในช่วงวัยทำงานก่อนจะสายไป โลกการทำงานวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป 1. ทุกวันนี้โลกของการทำงานเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เคยมั่นคงในอดีต กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนในวันนี้ งานประจำที่เคยเป็นเป้าหมายของคนรุ่นก่อน กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่แน่ใจสำหรับคนรุ่นนี้ เราเห็นบริษัทใหญ่ลดคน เห็นตำแหน่งใหม่ๆ เกิดขึ้น และเห็นอาชีพบางอย่างหายไป เพราะเทคโนโลยีเข้ามาแทน แต่ในทุกการเปลี่ยนแปลง มันก็มีโอกาสแฝงอยู่เสมอ เพียงแต่คนที่จะเห็นมันได้ คือคนที่ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิม สิ่งที่ควรทำในวัยทำงานตอนนี้คือ ไม่หยุดเรียนรู้ เรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่ใช่เพราะอยากเก่งกว่าใคร แต่เพื่ออยู่รอดและเติบโตไปพร้อมกับโลก ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ เครื่องมือทำงานดิจิทัล การสื่อสาร การคิดเชิงระบบ หรือแม้แต่การเข้าใจจิตใจคนอื่น เพราะทักษะเหล่านี้คือสิ่งที่เทคโนโลยียังทำแทนมนุษย์ได้ คนที่ประสบความสำเร็จในอนาคต ไม่ใช่คนที่รู้เยอะที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด และไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ จงลงทุนในตัวเองก่อนสิ่งอื่นใด เพราะมันคือสินทรัพย์เดียวที่ไม่มีวันสูญค่า 2. อย่าปล่อยให้เงินเดือนเป็นรายได้เดียว ในยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวัน เราทำงานหนักขึ้น แต่กลับรู้สึกว่าเหลือน้อยลง เงินเดือนเพิ่มปีละนิด แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มทุกเดือน สิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของใคร มันคือสภาพเศรษฐกิจจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำในวัยทำงานคือ อย่าปล่อยให้รายได้มาจากแหล่งเดียว เริ่มต้นด้วยการรู้จักตัวเลขของตัวเอง ว่ามีรายรับเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ และเงินที่หายไปอยู่ตรงไหน อย่ากลัวการวางแผนการเงิน เพราะคนที่ควบคุมเงินได้ คือคนที่ควบคุมชีวิตได้เช่นกัน จากนั้นค่อยๆเริ่มสร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่คุณมี บางคนใช้ความรู้ที่ทำงานสอนออนไลน์ บางคนขายสินค้าหรือให้คำปรึกษาในสิ่งที่ถนัด บางคนลงทุนเล็กๆ ในกองทุน หุ้น หรืออสังหา ไม่ต้องรอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะคนที่มีอิสระทางการเงินวันนี้ ล้วนเคยเริ่มจากศูนย์เมื่อวานนี้ และอย่าลืมนะ รายได้อาจทำให้คุณอยู่รอด แต่การบริหารรายได้ต่างหากที่จะทำให้คุณมั่นคง ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีงานทำอีกต่อไป เราจะยังมีทางอยู่ไหม 3. ดูแลสุขภาพ เพราะไม่มีใครทำแทนเราได้ เราอยู่ในยุคที่ทำงานแข่งกับเวลา หลายคนใช้กาแฟแทนข้าวเช้า ใช้ยาดมแทนการพัก และใช้คำว่ายังไหวแทนการหยุดพัก แต่ร่างกายไม่โกหกเราเลย เพียงแค่เรายังไม่ยอมฟังมัน หัวใจเต้นเร็ว เหนื่อยง่าย ปวดหัว นอนไม่หลับ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณเตือนที่หลายคนมองข้าม สุขภาพไม่ใช่เรื่องหรูหรา แต่มันคือพื้นฐานของชีวิต เมื่อสุขภาพดี เราทำงานได้ดีขึ้น มีพลัง มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้าเสียไปแล้ว ต่อให้มีเงินมากแค่ไหน ก็ซื้อกลับไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือ นอนให้พอ กินให้ดี ดื่มน้ำมากขึ้น ขยับร่างกายทุกวัน แม้แค่วันละ 15 นาที และอย่าลืมดูแลใจของตัวเองด้วย อย่าให้ความเครียดสะสมจนกลายเป็นความเหนื่อยล้า อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เรียนรู้ที่จะพัก เรียนรู้ที่จะปล่อย เพราะคนที่รักงานจริงๆ คือคนที่ยังอยากมีแรงทำมันต่อไปในวันพรุ่งนี้ สุขภาพไม่ใช่เรื่องที่ควรดูแลตอนแก่ แต่คือเรื่องที่ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนยังไหว 4. คิดถึงอนาคต แต่ไม่ลืมใช้ชีวิต เราทุกคนทำงานเพื่ออนาคตดีขึ้น แต่หลายคนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบัน เก็บเงินเพื่ออนาคต แต่ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่รัก สร้างความมั่นคง แต่ลืมสร้างความสุข ตั้งเป้าหมายไกล แต่ลืมถามใจว่าตอนนี้เรามีความสุขไหม ชีวิตวัยทำงานไม่ควรมีแค่เป้าหมายทางอาชีพ แต่ควรมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่ตัวเอง ไปในที่ที่อยากไป ทำสิ่งที่ชอบแม้เพียงเล็กน้อย เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือพลังใจที่ทำให้เราสู้ต่อในวันต่อไป อย่ากลัวการช้ากว่าคนอื่น เพราะชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเดินทางของแต่ละคน จงวางแผนอนาคต แต่ก็อย่าลืมใช้ชีวิตวันนี้ให้คุ้มค่า เพราะอนาคตที่ดีเริ่มจากวันนี้ที่มีความสุข และสุดท้ายอย่าลืมขอบคุณตัวเองที่ยังพยายาม เติบโตและไม่หยุดเดิน วัยทำงานไม่ใช่ช่วงที่ต้องอดทนอย่างเดียว แต่มันคือช่วงที่เราสามารถสร้างอนาคตได้ด้วยมือของเราเอง ทั้งอนาคตที่มั่นคง และชีวิตที่มีความสุข